วันนี้อยู่ที่ศูนย์สิริกิติ์ในงาน infocomm ASEAN สองพันยี่สิบห้า ที่จัดขึ้นทุกปี เป็นงานแสดงสินค้า Pro เอ วี หลากหลายแบรนด์ชั้นนำกว่า ร้อย แบรนด์ทั่วเอเชีย ซึ่งแน่นอนว่าปีนี้พี่จีนมาเยอะที่สุด ในงานจะได้พบกับหลากหลายนวัตกรรม ที่เห็นเป็นหลักๆ ก็จะจอ แอล อี ดี ในรูปแบบต่างๆ ทั้งจอขนาดเล็กขนาดใหญ่ ความละเอียดสูง ความละเอียดต่ำ ความละเอียดสูงสุดถึง ศูนย์จุดหกพี และยังมีจอภาพหลากหลายรูปแบบที่มีรูปทรงแปลกๆ ทั้งงอได้ พับได้ โปร่งแสงโปร่งใส หรือจะเป็นม่านแบบนี้ หรือจะแบบ interactive กับ user มีแบบเป็นเกมให้เล่น ทั้งด้านภาพไปแล้ว งานนี้ยังมีเครื่องเสียงรุ่นใหม่ๆ มาจัดแสดง ทั้งอุปกรณ์ควบคุมสัญญาณ ระบบเชื่อมต่อใหม่ๆ รวมไปถึงลำโพงและระบบแสงต่างๆ นอกจากภาพและเสียงแล้วก็ยังมีส่วนงานระบบห้องประชุม ที่มีทั้งรูปแบบกระดาษเขียนแล้วขึ้นจอภาพได้เลย และอื่นๆอีกมากมาย ในงานนี้ยังมีสัมมนาและเวิร์กช็อปในห้องต่างๆ ก็จะได้เจอกับผู้เชี่ยวชาญมากมายที่จะนำเสนอนวัตกรรมผ่านทั้งภาพและเสียง งานนี้มี สาม วัน ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ฮสองถึงสี่ ที่ศูนย์สิริกิติ์แห่งชาตินะครับ